พบศพหนุ่มใหญ่ดับปริศนาคาห้องเช่าค่ะ เมื่อเวลาประมาณ 18 นาฬิกาวันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมา ร้อยตำรวจโทเมธาสิทธิ์ ณ พัทลุง รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ ได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุ 191 พบศพผู้เสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ อยู่บริเวณห้องเช่าริมถนนสุขใจ เขตเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ หลังได้รับแจ้งจึงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างประจวบร่วมตรวจสอบ เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุพบว่ามีลักษณะเป็นห้องเช่าชั้นเดียว สร้างด้วยผนังปูนหลังคามุงกระเบื้อง เลขที่ 21 ริมถนนสุขใจ เขตเทศบาลเมือง อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ มีพี่สาวและน้องสาวรวมถึงเพื่อนร่วมงานของผู้เสียชีวิต ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ที่บริเวณหน้าห้องพัก ตรวจสอบภายในห้องนอนพบผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งราย อายุ 50 ปี ทราบชื่อนายเชิดชัยแก้วบัวดี อยู่บ้านเลขที่ 85/1 หมู่ 3 บ้านขั้นกระได ตำบลอ่าวน้อย อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ นอนเสียชีวิตอยู่ที่บริเวณพื้นห้องนอน ในลักษณะนอนคว่ำหน้า สวมเสื้อยืดแขนสั้นสีเทา นุ่งกางเกงยีนขาสั้นสีครีม เปิดทีวีทิ้งไว้ คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 5-6 ชั่วโมง เนื่องจากสภาพศพเริ่มแข็ง ไม่พบบาดแผลและร่องรอยของการต่อสู้ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ให้หน่วยกู้ภัยนำศพส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์อย่างละเอียดอีกครั้ง เพื่อให้แพทย์ยืนยันสาเหตุการเสียชีวิต เบื้องต้นญาติไม่ติดใจเอาความสาเหตุการเสียชีวิต นางพวงผกาแก้วบัวดีอายุ 56 ปี พี่สาวของผู้เสียชีวิตเปิดเผยว่า น้องชายมีอาชีพขับรถตู้โดยสารของบริษัทแห่งหนึ่ง พักอาศัยอยู่คนเดียวที่บ้านเช่าแห่งนี้ไม่มีครอบครัว ซึ่งตนเองไม่ได้ติดต่อกับน้องชายมาประมาณ 2 วัน จนมาทราบวันนี้ว่าน้องชายได้เสียชีวิตแล้ว ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตตนไม่ติดใจถึงสาเหตุ เนื่องจากคิดว่าน้องชายคงเสียชีวิตเองด้วยโรคประจำตัวคือโรคความดัน ซึ่งก็ต้องรอให้แพทย์ชันสูตรยืนยันอีกครั้ง และก็พร้อมนำศพไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่อไป
เขามีโรคประจำตัวโรคอะไรไหม อ๋อเป็นความดันอยู่แล้ว ไม่ได้ติดต่อเขากี่วันแล้วอะ2 วันหรือว่าไง อ๋อแต่ก่อนหน้านี้ก็เจอกันอยู่ อยู่คนเดียว